ค่ะพบกับ
รายการ ออรอทีวี
ทีวี อย่าวันนี้นะคะเราออกนอกสถานที่แล้วใช่ไหมคะคุณฝน
ใช่ค่ะมาแถวไหนคะ
แถวเอ่ออักษาค่ะถนนอักษาแถวสารยา
ค่ะถนนที่มันสวย
สวยมากก็คือเราจะเลี้ยวเข้ามาแล้วตรงปุ๊บมาปุ๊บเลี้ยวปุ๊บเห็นหมู่บ้านนันทวันเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ
ๆค่ะ
To make you stay, or am I just a roadblock in your way? 'Cause you're a pretty little windstorm out on the
ค่ะวันนี้เริ่มด้วย
วันนี้อ้อรอทีวีค่ะ
ใส่หมูลงไปใช่ไหมเอาหมูไปล้างแล้วก็ตบกระเทียมตบรากผักชีลงไป
แม่งตบกระเทียมเต็มบ้านกูเลย
ตอนนี้กำลังจะใส่น้ำตาลค่ะ
ตอนนี้ใส่รสดีเข้าไปค่ะไม่ใช่
เราก็ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงแต่ตอนนี้ใส่ไว้ก่อนอ้าวมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว
เอาเฮ้ย
ถ่ายทั้งหมด
อ๋อ
พอพอพอ
นี่ค่ะ จูบจูบด้วยด้วยความที่ไปเดินไปเดินตลาด
เล็บขบอ่ะเล็บขบอ่ะ
ไม่รู้
เล็บขบ
เอ่อคัดเลือกหาซื้อ
ผัก
สิ่งของให้เพื่อนกินเลยหานานนิดนึงแล้วหนูกัดค่ะหนูกัดเท้าแบบแม่ไปต่อแม่ค้าไงขออะไรนะหัวหอมใหญ่เขาฟรี
ใช่ทำให้ พอดีไม่ใช่ค่ะ ขอหอมใหญ่ไหม
ขอลูกนึงก็ไม่ได้แม่ค้าบอกว่าแม่ค้าขว้างอิโต้ใส่นิ้วเท้าเลยก็ขาดไปแล้วเรียบร้อย
แม่แม่ค้า เสียใจอ่ะ
ตอนนี้กำลังรอให้มันงอกใหม่อยู่
แม่งงอกได้ด้วยเหรอ
คนหรือจิ้งจกวะเนี่ย ใช่ค่ะหางจิ้งจกเลยลูก
พืชประจำชาติ
เรียกว่า
สีกระหล่ำโป สีกระหล่ำโปค่ะถ้าไม่อ้อร้อจะไม่เข้าใจนะคะ
สีกระหล่ำโปย่อมาจากแอร์ไม่บอกค่ะอยากรู้ไปหาเอาเองนะคะสังเกตพฤติกรรมค่ะสังเกตพฤติกรรม
เออไม่บอกค่ะ ค่ะฟังคำนี้ให้ดีๆนะคะสีกระหล่ำโป
yeah เป็นศัพท์ใหม่ประจำวันนี้อีกแล้ว
มีมีหลายขนาด
Can I get your lips to speak my name? Cause I got some intuition, or maybe I'm superstitious, but I think you're a pretty sweet pill.
มือก็กูจับถุงด้วยมึงบอกกูพอแล้วแต่กูไม่มีมือ มนกูว่ามันเยอะไป
She's got a love like whoa. Girls got a love like whoa. I kinda feel like it don't make sense, 'cause you're bringing me in and now you're kicking me out.
เดี๋ยว หาโลกเลย
เอาล่มมาหมด
The timing and the moment all seem so right.
เอาเปล่าให้ซูมไข่ ไม่ ใช่ไม่ใช่ซูมนี่
So would you say you're will be just
กินแบบ อือหือถ้าเป็นโปรนี้คงได้กินไปแล้วนะคะ
เห็นควันป่ะ
fine? Would you say you're will be just
คนทำไข่ดาวก่อนเลยนะ
She's got a love like whoa.
ไข่อย่างเงี้ยกินได้ เฮ้ยจริงๆไข่อย่างเงี้ยกินได้
ใช่มันกินได้แล้ว
มันกินได้
เออเออเอาช้อนควักกิน
ลองกินเองก็ได้
ไม่โชว์ได้กินของดิบอีกแล้วอ่ะ
กินไข่ดิบ โอ้ my god เห็นเห็นชีสไหมเห็นชีสไหม ชีสละลาย
นี่
I kinda feel like it don't make sense, 'cause you're bringing me in and now you're kicking me out again. So strong, then
แบบเวียสด
เป็นไงมั่งรสชาติ
อร่อยดี
อ่านี่คือตากล้องของเรา เย่ นี่คือคนจกไข่ดูมัน
นี่กินไข่ดิอุ้ย
ต้มไข่ไม่สุก
เอาน้ำปลาใส่
โอ๊ยแล้วมึงเอาเปลือกไข่ นี่นะคะนี่ใส่น้ำปลาของมัน
ไข่ยางมะยางมะ
ยังมัดตูมยังเมื่อ
ยางมะต่อยยางมะตูม
กี้นางบอกว่ายางมาตอยค่ะเออเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะไข่ยางมาตอย
อะไรเนี่ยมันมันเดี๋ยวมันหกอืม
ฝนฝนเปลือกเปลือก
อุ้ยมันไม่เป็นไรกินได้
นี่
ตอนนี้เฟรนช์ฟรายของเราได้แล้วนะ เปิดได้ปะ
สวัสดีค่ะ มุกมาด้วยกับอะไรเอ่ย
เป็นไม้
เป็นไฟ
น่าคิดอ่ะ
น่ากินมาก
ไม่มีตะเกียบเหรอวะ
I think about it every night and day.
เฮ้ยไม่แล้ว
มนเบาเบาไป
ต้องดูด้วยชิมดูหน้าหน่อยเป็นไง หน้าชิม
อ้าวหมูตก อ้าวหมูตกนะว่ามันก็เหรอข้าวหมูตก
คือฝนทำอะไรไม่ได้มันจะต้องมีทั้งอย่าง
นี่นะคะคือหมูย่างเกาหลีแบบประยุกต์เห็นไหมคะรายการอ้อร๊อ TV ของเราอ่ะ
ประโยชน์
ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสาระอย่างเดียว
ยังมั่วอีกด้วย
ยังมั่วอีกด้วยนี่มันนี่มันเชฟ เชฟมนครัว
ควร
ครัวกอกแกกค่ะ
นี่ค่ะปาดลงมาเลยค่ะเป็นก้อนๆเลยค่ะดาลงเลยค่ะ
อื้อหือมน
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะ
เฮ้ยกินอะไรเนี่ย
เออ เออ โอ้
นี่ sound effect ด้านหลังด้วย
ย ไอ้นี่จะอะไรออก
เราพูดว่ามึงเอามาจะมาทำไม
พวกหานี่แม่งเมาหมูเนี่ย
แต่กูที่มึง มึงเอามาแล้วกู
อาจารย์
อะไรวะเนี่ย
โหเละอ่ะ
อื้อหือ
พูดได้คำเดียว